ฤกษ์ดีมหามงคลสร้างกุศลน้อมจิตศรัทธาขอเชิญพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ทุกท่านร่วมพิธีแสดงมุทิตาสักการะเนื่องในโอกาสที่พระครูวิทิตสาครธรรมเจ้าอาวาสวัดบางปิ้งได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกในราชทินนามเดิมในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกำหนดการรับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระครูวิทิตสาครธรรมเข้ารับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีขบวนแห่เดินทางออกจากวัดบางปิ้งไปยังถนนพุทธสาครเพื่อรอรับพระครูวิทิตสาครธรรมและสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรเวลา สิบหกนาฬิกาสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรเดินทางถึงที่ตั้งขบวนรอรับขบวนนำสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรออกเดินทางกลับสู่วัดบางปิ้งเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปเจริญชัยมงคลคาถาถวายเครื่องไทยธรรมศิษยานุศิษย์เข้าแสดงมุทิตาสักการะเสร็จพิธี อย่าลืมขอเชิญพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ทุกท่านร่วมพิธีแสดงมุทิตาสักการะเนื่องในโอกาสที่พระครูวิทิตสาครธรรมเจ้าอาวาสวัดบางปิ้งได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกในราชทินนามเดิมในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยพร้อมเพรียงกัน
จุดธูปและเทียนกราบไหว้สุขล้ำ หลวงพ่อปู่ทองคำน้อมนำแหล่งพุทธคุณ องค์พระประธาน อภินิหารแผ่บุญ ศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์นุน วัดบางปิ้งชาวตำบลนา ดี